จะประกาศ นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ ประจำปี 2561
ชื่อที่ดิฉันประกาศ
64 เห็นไหมดิฉันบอกแล้วว่า
ใจเย็นๆค่ะ ตื่นเต้น
ทุกคนตั้งใจฟังมาก เอาปีดิฉันมาประกวด <laughs> โอเคค่ะนะทุกท่านพร้อมหรือยัง
ชื่อที่ดิฉันจะประกาศ
ทุกท่านนิ่งเหมือนกับเรา
ใช่ค่ะ
ประกาศคนมงนะคะ
ค่ะ
นะมอบมงก่อนนะคะมอบชนะเลิศก่อนส่วนรองอันดับหนึ่งจะมอบเป็นลำดับต่อไป นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจประจำปี 2564
จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล
ได้แก่
หมายเลข
หมายเลข
หมายเลข หมายเลข 37 ค่ะ
คุณธนัชพันธ์บูรณาชีวาวิไลค่ะ เพราะฉะนั้นรองอันดับหนึ่งคือหมายเลข 25 คุณนาตาเลียเพรียแคม
cover เป็นอเรสดาแฮงกิ
น้องซินดี้ในร่างอวตารของน้องบุโกะนะคะ
ค่ะ
มงกุฎค่ะมอบโดยท่านดร.อดิศรสุดีค่ะผู้อำนวยกองประกวด
ค่ะ
นางสาวเชียงใหม่ประธานกรรมการบริษัทในเครือเอ็มกรุ๊ปค่ะ
เธอทำความฝันของเธอสำเร็จแล้วนะ